สวัสดีครับ ผมเคนโดเกรียงไกรมาศพจนสุนทรครับดีเจพิธีกรและผู้ประกาศข่าว ตอนนี้ผมอยู่ที่ Worldwide Advertising Group หรือว่า WAG นั่นเองนะครับ สถาบันออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุด ผู้บริหารอยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับ
WAG Group นะคะก็จริงๆเราเริ่มต้นมาจากแค่คนไม่กี่คนเลย แล้วก็พัฒนาระบบกันมาเรื่อยๆค่ะ จนตอนนี้ WAG Group เราก็เปิดมา 17 ปีแล้วค่ะ แล้วตลอด 17 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ เราก็พัฒนาระบบมาอย่างต่อเนื่องค่ะ แล้วก็ระบบของเราตรงนี้นะคะ ไม่ใช่มีแค่ระบบที่จะสอน เรามีออฟฟิศที่อยู่ใจกลางสาทรต้องบอกว่าค่าเช่าตรงนี้เนี่ยเดือนหนึ่งเป็นล้านเลย แต่ว่าเราเช่าออฟฟิศตรงนี้ไว้เนี่ยเพื่อถ่ายทอดค่ะ ความรู้ในการค้าขายออนไลน์ให้กับผู้คนค่ะ อย่างช่วงโควิดที่ผ่านมานี่ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วบางคนเนี่ยอย่างที่บอกว่าเจอโควิดมา 3 ปี ตอนแรกนึกว่าจะมาแป๊บเดียว แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เนี่ยค่ะพิสูจน์แล้วค่ะว่า 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยระบบของ WAG Group ตรงนี้ค่ะทำให้ยอดขายของเราตรงนี้มั่นคง stable ตรงนี้ได้ แล้วก็ตอนนี้เราก็คิดว่าพร้อมแล้วนะคะ กับระบบตรงนี้ที่จะเปิดรับแล้วก็ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คนอีกมากมายค่ะ
ซึ่งตลอด 17 ปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าบริษัทเราเนี่ยหรือ Worldwide Advertising Group เนี่ยเราจดสคบถูกต้อง แล้วเราสามารถทำให้คนเนี่ยเกิดรายได้ได้จริง ทุกคนเนี่ยมีการเสียภาษี ทุกคนไม่ว่าจะเป็นรายได้บุคคลธรรมดาหรือการจดบริษัทเราเสียภาษีถูกต้อง เมื่อเราถูกต้องนะคะเวลาที่เราทำอะไรแล้วมันถูกต้องเนี่ยการเติบโตหรือว่าความดีงามทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นที่นี่ แล้วเมื่อทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่เนี่ยแน่นอนว่าเรามี partner มีดาราที่รับเป็นพรีเซนเตอร์ให้โดยที่เขาเนี่ยมีการพูฟแล้วพิสูจน์แล้วว่าเขาเองเนี่ยมั่นใจเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจในสิ่งที่ WAG มีในสิ่งที่ WAG เป็น และเราก็พาผู้คนที่ทำออนไลน์กับ WAG Group เนี่ยกว่า 100,000 ชีวิตเลยค่ะที่ประสบความสำเร็จด้วยระบบออนไลน์ของ WAG Group ค่ะ
วันนี้ผมก็มาตรวจสอบที่นี่อย่างละเอียดนะครับ ทั้งสินค้าและระบบการทำงาน มั่นใจได้เลยนะครับว่า WAG จะสามารถสร้างรายได้ทางออนไลน์ให้กับคนไทยได้อย่างแน่นอน จากสถานการณ์โรคระบาดโควิดเปลี่ยนโลกทำให้การค้าขายออนไลน์เติบโตอย่างไม่เคยมีมาก่อน จึงเป็นโอกาสของเรา ใครที่กำลังมองหาอาชีพสร้างรายได้อย่างถูกต้องและไม่หลอกลวง นี่คือ โลกของการค้าขายออนไลน์ 100%
ใช่ค่ะ เพราะว่ากว่า 100,000 คนที่เราทำให้เขาเนี่ยเกิดรายได้จากโลกออนไลน์ด้วยระบบ WAG เนี่ย อันนี้คือความสำเร็จในอดีตค่ะ แต่สิ่งที่เรากำลังจะทำหลังจากนี้ก็คือการที่ทำให้คนทุกๆ คนที่ร่วมงานกับระบบ WAG เนี่ยขายของออนไลน์หรือว่ามีอาชีพค้าขายออนไลน์กับ WAG Group เนี่ยได้ 1 ล้านคนทั่วประเทศไทยค่ะ เพราะระบบเราพร้อมแล้วค่ะ ที่ปรึกษาหรือคนที่เก่งเรื่องการตลาดออนไลน์ที่สุดนะคะ อยู่ในบริษัทเราหมดแล้วค่ะ สินค้าไปได้ทั่วโลกค่ะ คุณภาพดี รวมถึงพรีเซนเตอร์ค่ะ ทุกคนพร้อมมากค่ะ
ด้วยระบบที่เราวางไว้ก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็สร้างคนที่ประสบความสำเร็จได้เยอะแยะมากมายแน่นอนค่ะรวมถึงมี partner เยอะแยะมากมายค่ะที่มั่นใจในตัวเราเข้ามาร่วมไม่ว่าจะเป็นทั้งสินค้าทั้งพรีเซนเตอร์เยอะมากนะตอนนี้คนของเราเนี่ยก็เรียกว่าไม่พอแล้วกันที่จะรองรับกับลูกค้าที่จะเกิดขึ้นทั่วโลกค่ะตอนนี้เราก็เลยต้องการเปิดรับค่ะคนที่สนใจอยากจะสร้างรายได้ออนไลน์จำนวนมากเนี่ยเราอยากจะส่งต่อระบบดีๆตรงนี้ค่ะให้คนเพิ่มอีก10เท่าต่อจากนี้ค่ะให้ประสบความสำเร็จจากแสนคนเป็นล้านคนค่ะ
WAG สถาบันออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุด เราจะพาคุณไปค้าขายออนไลน์ในรูปแบบของ Expert E-commerce ด้วยสินค้าดีระบบดี การันตีด้วยดาราคุณภาพ มาพร้อมแคมเปญส่งเสริมการขายมากมาย ที่ทำให้คุณทำงานง่ายขายคล่องมากขึ้นไปอีก ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่างานขายออนไลน์ที่ WAG สะดวกง่าย ไม่ต้องมีพื้นฐาน มีคนแนะนำตั้งแต่เริ่ม และที่สำคัญใครก็ทำได้มีรายได้จริง การันตีด้วยความสำเร็จมากมายกว่า 100,000 คน
ก็รู้จักงานที่เนี่ยนะคะเมื่ออายุประมาณ 18 ปีค่ะแล้วก็ร่วมงานกับ WAG Group ปีนี้เข้าปีที่ 4 แล้วค่ะอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างอย่างแรกเลยค่ะก็จะเป็นเรื่องของรายได้เนาะเปลี่ยนไปการใช้ชีวิตเปลี่ยนไปคือมาวันแรกอะพลอยก็ไม่ได้มีความรู้ค่ะเรื่องของการค้าขายออนไลน์เนาะแต่วันนี้เขาสอนจนเราอะค่ะสามารถค้าขายออนไลน์ได้แบบมืออาชีพก็ยอดขายส่วนตัวของพลอยค่ะเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 800,000 ถึงประมาณ1 ล้านบาทต่อเดือนค่ะถ้าถามว่ามั่นใจได้ยังไงเนี่ยหนึ่งเลยเราต้องเข้ามาพิสูจน์ด้วยตัวเองจริงอย่างที่สองเลยคือวันนี้ค่ะ WAG Group อะเราสามารถเช็คได้ว่ามีตัวตนจริงๆไหมรายได้ทุกบาททุกสตางค์อะค่ะมันเป็นเงินที่มันมาจากความทุ่มเทของเราความตั้งใจของเราค่ะ
ผมเป็นคนที่ว่างงานมาก่อน แล้วเผอิญมีเพื่อนทำงานอยู่ที่นี่ก็เลยสนใจ แล้วก็ขอเขาเข้ามาลองเรียนงานดู เริ่มทำตอนปี 53 ตอนนี้ปี25 13 ปีครับ ชอบอะไรในงานนี้ ผมชอบเรื่องว่างานนี้พอเราทำจนเกิดผลลัพธ์ได้แล้วจริงๆอะครับ เรามีโทรศัพท์ เรามีคอมพิวเตอร์พกไปที่ไหนอะมันก็สามารถทำงานได้เกิดผลลัพธ์ได้ชีวิตเปลี่ยนไปไหมต้องผมเริ่มจากการที่พิสูจน์ให้เขาเห็นจากการที่หยุดขอเงินที่บ้านก่อน พอหยุดขอเงินที่บ้านได้เสร็จปุ๊บเราก็เริ่ม support ตัวเองได้ พอรายได้ที่มันเยอะขึ้น มันก็สามารถเริ่ม support ที่บ้านได้ครับ ช่วยผ่อนรถมาน่าจะ 3 คันแล้ว มันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น แต่ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยครับ
ทำมาได้ 14 ปีแล้ว ตอนนี้ 62 แล้ว เริ่มต้นยังไงเหรอคะที่กรอกข้อมูลเข้ามาทางอินเทอร์เน็ต ก็มาแบบอยากมีรายได้ แต่ว่าทำอะไรไม่เป็น แต่เนื่องจากว่าในระบบของ WAG เนี่ยค่ะเขาสอนให้ แล้วเขาก็สอนจนเราเป็น คือจริงๆจะบอกว่าเป็นคนที่เรียนรู้ช้า เพราะว่าตอนเข้ามาก็คืออายุเยอะใช่ไหมคะ แล้วเราก็ดีใจมากในการที่เรามีออเดอร์ครั้งแรกเลย ออเดอร์ 5,000 บาท ระบบตรงนี้ที่เขาสอนเราเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยเกิดลูกค้าขึ้นมาจริงๆ แล้วทำให้เราทำได้จริงๆก็เลยทำตรงนี้มาเรื่อยๆ ถ้ เข้ามานะคะ เรารู้สึกว่าเราไม่ชอบก็แค่ไม่ต้องทำเท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเราชอบเราก็ทำแล้วเราก็จะรู้ว่าเราได้อะไร
ทำมาประมาณ 14 ปีแล้วค่ะ ตั้งแต่ 23 ค่ะ ปัจจุบันตอนนี้ประมาณ 36 วันแรกที่เราเข้ามาเนี่ยเราไม่มั่นใจเลยว่าเราจะขายของออนไลน์ได้ไหมเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน แต่พอเราเข้ามาเนี่ยเราเห็นระบบ support เราหลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งในเรื่องของการทำสื่อโฆษณา ในเรื่องของวิธีการทำงานต่างๆ เราใช้เวลาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ทุกวัน มันก็เลยเริ่มมีผลลัพธ์เป็นหลักพัน หลักหมื่น จนถึงกระทั่งหลายแสนค่ะ อย่างแรกเลยก็คือรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกส่วนสำคัญเลยค่ะ ก็คือในเรื่องของเวลาที่วันนี้เนี่ยสามารถดูแล support ครอบครัวเราได้ เพราะว่าที่นี่ไม่ได้ต้องการคนเก่ง แต่แค่ว่าต้องการคนที่กล้า แล้วก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มาพิสูจน์ได้เลยค่ะ ที่นี่ยินดีต้อนรับค่ะ
ร่วมงานกับ WAG ครับประมาณ 7 ปีกว่าแล้วครับผมเรียนจบม.6 ครับผมอยากหารายได้เพื่อช่วยครอบครัวนะครับก็เลยได้กรอกข้อมูลเข้ามาแล้วก็มีคนนะครับโทรเข้าไปนัดนะครับมาที่นี่งานด้วยระบบครับแล้วก็เรามาเห็นกับตาครับตอนแรกก็กลัวครับโดนหลอกเหมือนกันแต่ว่าถ้ามันหลอกมันหลอกได้จริงๆหรอด้วยเราเห็นผู้คนแล้วก็เห็นออฟฟิศนะครับที่เป็นอยู่นะครับผมตัดสินใจนะครับร่วมงานกับที่นี่ครับผมพอมาเข้ามาที่ WAG ครับมีพี่ๆหลายๆคนครับสอนนะครับแล้วก็มีระบบนะครับช่วยในการสอนงานให้แต่การมาทำงานออนไลน์ตรงเนี้ยมันสามารถสร้างให้เราครับเกิดรายได้มากกว่าสิ่งที่เราคิดนะครับมาทำที่นี่นะครับ7 เดือนเนี่ยผมสามารถซื้อรถคันหนึ่งนะครับประมาณ 300,000 บาทจากระบบ WAG ครับการขายของออนไลน์ทั้งหมดเลยก็อย่างที่บอกครับผมได้มาเห็นนะครับกับตาแล้วก็ได้มาพิสูจน์ตรงนี้ครับทำให้ผมลงมือทำแล้วมันก็เกิดผลลัพธ์จริงๆครับ
ร่วมงานกับ WAG มาประมาณ 4 ปีแล้วค่ะ โดยส่วนตัวเจเองค่ะ ก็เป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งค่ะ ที่เรียนจบแค่ม.3 นะคะ ไม่มีความรู้เรื่องออนไลน์เลย แต่ว่าวันนี้ค่ะจากระบบ WAG นะคะ ที่ช่วยพัฒนาค่ะให้เจนะคะค้าขายออนไลน์เป็นนะคะ รวมถึงรายได้ค่ะที่เพิ่มขึ้นนอกจากรายได้แล้วค่ะ ก็ยังส่งต่อค่ะ ให้ทีมงานอีกหลายๆคนค่ะ มีรายได้ที่ดีเหมือนเจด้วยค่ะ ยอดขายส่วนตัวนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 700,000 บาทนะคะ ยอดขายทีมเดือนหนึ่งก็ประมาณ 4-5 ล้านบาทค่ะ ส่วนตัวต้องบอกว่าดีขึ้นมากเลยค่ะ เพราะว่าวันแรกค่ะ ตัวเจเองค่ะ เดินข้ามจากสะพานตากสินนะคะ เพื่อมาเริ่มต้นจากตรงนี้ค่ะ แล้วก็เอาตัวเองเนี่ยเข้ามาเรียนรู้นะคะ ระบบตรงนี้ค่ะ ช่วงแรก ๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นการต่อสู้ที่หนักหน่วงพอสมควร แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยคำว่าไม่มีทางเลือกของเจมั้ง เพราะว่าเจก็อายุเยอะแล้วค่ะ แล้วก็ที่สำคัญความรู้ก็น้อย แล้วก็เลยตัดสินใจนะคะ ที่จะลุยกับที่นี่เต็มที่ค่ะพูดตรงๆต้องบอกว่าเปลี่ยนไปเยอะมากๆค่ะ มากกว่ารายได้ที่เจได้ เจรู้สึกว่าวันนี้เจทำงานคนเดียว แต่ว่าสามารถดูแลได้ทั้งครอบครัวจริง ๆ ค่ะ
WAG คือที่สุดของสถาบันออนไลน์ที่มีเป้าหมายให้ทุกคนประสบความสำเร็จจากการขายจริง สู่ระดับมืออาชีพแบบ Smart Expert E-commerce WAG สร้างระบบการทำงานที่ง่าย ให้สอดคล้องกับชีวิตประจำวันของเรา ที่ไหนเมื่อไหร่ก็ทำได้ ผ่านโทรศัพท์มือถือของคุณได้ทันที ทุกที่ทุกเวลาที่ต้องการ WAG มีสินค้าให้ WAG มีแคมเปญส่งเสริมการขายจากอินฟลูเอนเซอร์ระดับประเทศ WAG มีระบบการขายที่ทันสมัย WAG มีคนแนะนำจับมือทำตั้งแต่เริ่มไม่มีพื้นฐานก็เรียนรู้ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร โอกาสนี้เป็นของคุณที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีกว่า smart กว่า ทั้งรายได้และเวลา ผมเคนโด เช็คแล้วใช่ WAG คือสถาบันออนไลน์ตัวจริง ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคุณได้อย่างแน่นอน